ยี่ห้อพรายครับ แล้วก็วันนี้ขอบคุณเต็นท์รถสวยจ่าเจตนะครับผู้จำหน่ายรถมือสองออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สามนี่แหละครับสนับสนุนแล้วก็ยังเป็นค่ายมวยของฝ่ายน้ำเงินด้วยครับรถสวยจ่าเจตสายพริ้วอ่าเหล่านี้ต้องขอบคุณเจเจปอไก่ชนครับบ้านทาลี่กุมภาวาปีอุดรธานีครับโดยคุณจิ้นเจเจวันอาทิตย์ที่สามสิบตุลาคมนี้ครับท่านใดมีไก่ชนดีๆไปเจอกันได้ครับเจเจปอไก่ชนบ้านท่าลี่กุมภาวาปีอุดรธานีโดยคุณจิ้นเจเจครับ
ยกที่สามเกมเปิดเต็มตัวแล้วนะครับทั้งคู่ออกอาวุธแลกกันหนักๆทั้งนั้นนะครับโอ้ยอดศิลปะนี่ขยับเข้าไปมีแข้งขวามีหมัด ดูว่าจะโดนขาเข้าไปทำท่าจะสะดุ้งให้เห็นเหมือนกัน เพชรประมวลก็ไม่สนนะครับวงในนี่ก็ไล่แขนแล้วก็ตีด้วยใครยุบใครย่นนี่ถึงแพ้นะครับเพราะดูลีลาการชกนี่คล้ายคลึงกันมาก อยู่ที่ใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันแล้วครับเอก
อ่ะอาวุธทันกันเลยครับเนี่ยอยู่ที่ว่าทีต่อทีครับโดนขาจักรจี้หรือเปล่าครับ
โอ้ย
นี่หมัดขวาแล้วโอ้ย นับเลยครับ โดนหมัดของเพชรประมวลเข้าไปครับยอดศิลปะ นับแรกมาแล้วครับยกที่สามครับ ขยับเข้ามาครับตอนนี้ครับต้องเอานับคืนให้เร็วเลยครับยอดศิลปะครับหมัดขวาต่อยเข้าไปครับโดนแทงเข่าซ้ายเข่าขวามาพยายามตีตีสวนขึ้นไปครับยอดศิลปะ
โอ้โหนี่ครับมามีเหตุเกิดโอ้ยโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวก่อน <laughs> โอ้โหมายังไม่ทันฟื้นเลยครับไปบวกไปแลกแล้วกรรมการยุติเลยครับ โอ้โหนี่ครับมา จบเร็วเลยครับยกที่สามเท่านั้นเองครับมาเป็นอันว่าเพชรประมวลหจกกรุ๊ปกรุ๊ปสุทธิ วันนี้ย้ำแค้นไปเป็นภาคที่สาม <laughs> รอเลยครับเพชรประมวล อ่ะนี่ครับเพื่อความ
หนักชิบเป๋งเลย
ปลอดภัยของนักมวยครับเราดูภาพช้าครับดูภาพช้า นี่ครับจังหวะบวกกัน ก็คือ แดงแม่นกว่าครับดูเหมือน จะไปตั้งแต่ เกือบเกือบจะหลับกลางอากาศแต่ว่ายังแข็งใจกัดฟันลุกขึ้นมาสู้ต่อครับโอ้โหแต่ว่านี่ครับ มายังไม่ทันฟื้นดีครับแล้วก็เข้าไปบวกไปแลกเพราะฉะนั้นนี่ครับ ทำให้ฝ่ายแดงครับ โชว์ฉายอีกชุดหนึ่ง กรรมการท่านก็เห็นว่าไม่อยู่ในสภาพที่พร้อมต่อสู้ครับ